โอเคนะครับมาพบกับผมในรายการ GTD Let It Go กับ Level 3-1 ในเกม <laughs> Plants vs Zombies ครับ โอเคอู้เบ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  อธิบายจบยัง ครับ ตอนนี้คุณสมบัติมันก็จะเก่งขึ้นอันนี้ก็จะมีประโยชน์นี่เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคครับถ้าจากนี้ก็คงจะ อะไรดี ติด โอเค ไม่เลือกเยอะแล้วครับโอเค เอา go เริ่มเลย ถ้าท่านผู้ชมวางอันนี้ก่อนนี่ก็อีกนานครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือแสงสว่าง ไม่ใช่พระอาจารย์ไม่ใช่พระอาทิตย์ โอเคตอนนี้มันก็เริ่มบุกแล้วเราต้องดูก่อนว่ามันจะมาท่าทางนี้ โอเค จะว่าผมรีบก็ว่าไปแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ตอนนี้ส่วนตัวนี้ก็เตรียมตัวจะลาโลก นะ งานเข้า โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมกะเป็นนี่ก็กะง่ายๆประมาณ 3-4 บล็อก สำหรับตัวนี้ โอเค ทางต่อไปที่จะมาคือทางนี้ โอ้แสงเยอะแสงเยอะ ทำไมแสงสว่างมันเยอะอย่างเงี้ย เอาวางผิดที่เอ้ยตัวอึดมา ตัวอึดมา ตัวอึดมาแล้วไง แค่ส่วนใหญ่เขาก็คงจะรู้กันอยู่แล้วครับว่านี่คืออะไรครับ แต่ผมไม่เข้าใจตอนที่ผมดูเพื่อนเล่นครับ ก็ไม่รู้ว่าเขากลายเป็นอีกอย่างหนึ่งได้ยังไง โอเค วางมั่วแล้ว อ๋อ วางบนนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์การฝังด้วยดิน โอเคครับ ตัวอึดๆนี่มันชอบตายยากตายเย็น แต่จุดจบมันก็คือความตาย นั่นก็คือเราใช่ไหมเนี่ย งานเข้างานงอกงานสเปลือเลยแหละ โดนกิน ไหมนั่นไง โอเค อ๋อเป็นแต้มจากการผ่าน ผิวรอด ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวน้ำก็น่าจะมีให้นะครับ ตัวเดียวจะรอดไหมเนี่ย สงสัยต้องให้กำลังเสริมมาช่วยแล้ว กำลังเสริมประมาณเอ้ยผิดฝั่ง อ๋อรู้แล้ว ตึ๊ดด้านนี้ดีกว่า เนี่ย ครับ เอาแถวกลางๆไว้ก่อนเพราะว่าเราจะไม่มีกำลังเสริมในการคุ้มกัน โอ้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  โอ้จอด ทำตัวอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ แสงหาย โอเค เย่เคลียร์ อย่างไม่ราบรื่นสูญเสียกองกำลังไป เรียบร้อยตัวใหม่ แอมทำทำทำ อธิบายคุณสมบัติเลยก็แล้วกันมันจะอะไรอ่ะ อธิบายยากครับ โอเค อู้ อู้ อะไรเนี่ยครับอ๋อลืม <laughs> ฟู ยี่ทำไมเธอไม่ให้ฉันใช้เนี่ย ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องจัดหน่อยครับ เพื่อจะได้มีประสิทธิภาพในการ โจมตีมากขึ้น เนี่ย ตีตีตีเสริมเสริมหนึ่งเก้า หลายอย่างเลย โอเค เหมือนเดิมครับก็จะวางแบบนี้ไปสำหรับผม เทคนิคไม่อะไรอะ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ซึ่งหลายคนเขาก็ต่างๆก็รู้กันอยู่ โอเคครับตัวต่อไปก็เตรียมมา เอาให้ใกล้ที่สุดก็ประมาณนี้ โอเคครับ โอ้ยยิกยิกยิก เอ้ยผิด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  มันมาได้ตรงล็อกพอดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เกมนี้เป็นเกมแฟนตาซีซึ่ง ก็ต่างๆก็รู้กันอยู่นะเรียกถูกหรือเปล่า เป็นเกมแนวซอมบี้ด้วย ใช้พืชในการโจมตีเพื่อปกป้องบ้านซึ่งข้างในนั้นมันมีสมองของคนอยู่ เฮ้ยอะไรอะ เสร็จ อะไรอะมินิล็อก อะไรเจ้าเนี่ยอะไรไม่รู้ แต่เยอะไปไหม อือหือ เฮ้ยลืมไปทางนี้ไม่มีอะไรสักตัวเฮ้ยงานเข้า งานเข้า ตาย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  วอดวายแล้วที่หนึ่ง ให้อะไรมาช่วยทุ่นแรงดีเนี่ย ที่ที่ไม่ปลอดภัย คือที่อันตราย โอเคครับ เราจะต้านมันได้นานสักเท่าไหร่กัน เราคงไม่รู้ละ แต่ที่รู้ตอนนี้คือ ชุดใหญ่มา เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ยิงไปเลยเยี่ยม ขุดลากคอนโทน โอเค เฮ้เอ้างานเข้า <laughs> เกือบเคลียร์แล้วครับตอนนี้แต่มันไม่เคลียร์ โอเคครับนี่แสงเยอะมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เปรียบ แต่ว่าเราก็ได้เปรียบเรื่องตรงเงินด้วยครับ เพราะว่าแสงนี้มันสามารถซื้อ ของได้ถ้าเราเก็บไว้เยอะๆนะ โอเคอีกรอบเราก็คงจะปล่อยให้มัน สู้กันตามปรัชญา ใช้ ถูก กันตามสบายดีกว่าครับเราก็มานั่งคอยเก็บแสง แสงแห่งความเป็น ธรรมหรืออธรรม นะ แต่ผมว่าผมต้องบูมสักรอบ โอเค ก็เพื่อความว่องไวขึ้นแต่ว่า ถ้าขืนเราไม่เก็บแล้วก็เราก็คงจะไม่ทัน แน่ครับ ตัวนั้นก็ จบไป แต่จะให้กินก็ไม่ได้เก็บ <laughs> ปล่อยให้กินก็จบ25แต่ก็ใช้เวลา อ้าวตัวหนังสือพิมพ์มาแล้ว วุ่นใส่แว่นแล้วอ่านหนังสือพิมพ์มันไม่ดีนะ เอาหนังสือพิมพ์หายแล้วโกรธเลยโอ้โหตาแดงตาแดง โอเค โอ้ทำไมมันเยอะเช่นนี้เนี่ย โอ้นึกว่า โอ้ เก็บไว้ชุดใหญ่ดีกว่าครับเพราะว่ามันใกล้เวลาแล้ว รีบกลืนไวๆดีจะตายเอานะ กลืนเสร็จแล้ว กลืนเสร็จแล้วก็เคี้ยวใหม่โอ้มีความสุขเลยนะเนี่ย โอเค คงได้เวลาแล้วครับ ยิงชุดสุดท้าย เย่โอ้ โอ้โห โอ้โห กินไปเลยพวก เฮ้ยอยากกินเป็นของ เล่นดิ เหรียญทอง งานเข้า งานเข้า กินตามสบายเลยพวกฉันให้นายกินฟรี แต่นายต้องโดนกินกลับนี่สุดยอดคอมโบ ตัวนี้เราจะมาเล่นกันใน part ต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ